พี่ใหญ่วาเลนไทน์
โอ้แม่สาวชาย
มาหน้าเวทีมาหน้าเวที
ก็ต้องอยากอาย
มาดีมาดี
หลอกให้หา
ยังไงต่อ
มันมีปัญหา
จะไปกลับเขาก็มา
ดี เข้ามาไม่เคยพ้นตาไม่ยาย
เมื่อกี้ก็ร้องเพลงแล้วล่ะ
ลืมไปแล้ว
อุตส่าห์บอกเนื้อ
วัยรุ่น แม่จ๋าระหว่างรอถ่ายรูปเต้นไปด้วยนะแม่นะ
ไปอยู่นู่น
โอ้โห ให้มันยืนตรงกลาง
แคะใหญ่เลยทีนี้
ไอ้ใช้คำว่าแค่ ใช้คำว่ามันไม่สูง
โอ้เตรียมนึกนะอยากรอมันมา กับอาจารย์นามันเคยทำเรื่องเพื่อนนะ ที่เขา ตามเมืองนะเรียนกันนึกก็แค่รัวเสียว
ต้องชู ต้องเสีย รับรู้เรื่องเรียนน้องตาเรียนน้องชา จีทาแต่ยางตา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  ที่เธอจะชูใจเขา กับกองตาพบเรื่องโทมาเดียว ยิน
ดีต้อนรับ FC จากพระรามสามด้วย
ว้าว
นี่ยังดีนะเนี่ยมาทันสามเพลงสุดท้าย
มาทั้งชุดแบบยังดียังทันนะเนี่ย ขอบคุณเฮียหมูด้วย
ขอบคุณค่ะ อันนี้แกนนำนะเมษา ไอ้จ้า แม่อ้อยจ๋าหน้าเวทีเลยจ้ะแม่อ้อย เราเต้นอย่างเดียวไม่ต้องแคร์สื่อ เอา แต่งตัวมาแทนหุ่นมาดาราโกแต่งตัวมาแทนหุ่นมาดาราโกเต้นมาโหดมาชอบคือเป็นคักน้องอายบ่อยากอายตอนของน้ำผู้สาวบ่อยากอายตอนของน้ำผู้สาวลางไปไหนดีค่ะคือเป็นไห้แต่น้องโอ้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยใส่แบบสบายหรือว่าจะต้องมาพบของเสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะของเสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้ของคนลูกหล่อ ลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
เราเต้นมันไม่แคร์ใครเลย ไม่รอจังหวะด้วย
ลืมลืมลืม
หมดหงไปสองกลมเอวดีเลย
ใช่ได้
เขาตาก
เมื่อวานยังบ่นว่ากลัวป่วยอยู่เลย ไม่น่าเชื่อแก้มแดงเชียวนะ
แม่อะไร แม่อะไร
แต่จะมีเรื่องเลยให้กู
แม่ห้ามแม่ห้าม อะไรอะไร
เขาขอแม่ห้ามมา ไอ้เจ๊พ่อมึงหนีเที่ยวอีกแล้ว
ไปแล้วผู้ชายนะ
ปล่อยเขา
เมียอยู่บ้านได้มา
สู้เขา
บ่าวเมียเธอบ่าวเดินบางกำน้องเมียเจ้าเดินอย่ามันสิเป็นเวร มันสิว่า
หล่อสองได้น้องก็เอาดอกว่าต้องเอาดอกกาย เล่นสู่พวกเขาไอ้สินะ บอกเอาหัวไปให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนะ เจอผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้ออายเด้อ
ดูเอว
สีตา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  เอ้ย ไปพา แต่เลยคนทักว่า พ่อขโมยชุดเก๋ไปใส่หรือเปล่าเก๋จะบอกตรงนี้เลย
ไม่ใช่เหรอ
เก๋ขโมยชุดพ่อมาใส่แล้ว
ว่าแล้ว
ปกติเสื้อตัวนี้เป็นของพ่อ
ขออนุญาตเต้นกับแดนเซอร์นิดนึง
มันต้องมีท่าอื่น ไม่น่าจะใช่ท่านี้
พี่จ้าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนว่าถ้าบ่าเมียมาก็ยินดีคบหา ใจแท้แม่นบ่น้องสิกะเห็นบ่ละคำบ่เอาไว้ถ้ามีใจให้ตั้งใจ หาเมียมาเลย
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้าเอาใจสาวๆทุกคนเลย ชมรมสาวหัวเผลอ หัวเผลอมันไม่ได้ต้องออกไปเต้นตลอดเลย
คนไหนวะ คนไหนยังไม่มีผัวเสียงมา โสดทั้งนั้นเห็นไหมโสด
เอาเสียงน้อยยกมือบ่อยๆก็ต้องเกรงใจ แต่อย่าได้ บ่มีอะไรจนที่ว่ารับใจอาสามีแรงมา
มาถึงวันนี้แล้วขอมีเฮน้องเดียวบอกเรียกคนบ่อยไปบางเถิดนะ มาเต้นอาหาร เฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย
เอาให้ทุกทุก ผู้นำความมวลก็ให้รวยรวยมาเดาหน้าหันมีแต่คนหล่อสวย
บอกแล้วอย่านั่งนาน
ร่ำรวยกันทุกทุกคน
โอ้โหแม่คุณเอ้ย
ใครไม่มีผัวก็เสียงหน่อยเด้ แต่ช้างแกไม่มีผัวแกไม่ต้องยกมือ
ขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเดียวทำแนวยามใด กันแน่นา ให้มันสุข ก็ขออภัยเด้อข้างแม่ยา
ให้ได้ พาลูกให้ มีสุขใจสักวันเถิดนะ
วิญญาณแดนเซอร์เก่าเข้าสิง
ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย ได้เอามันตายแน่มันไม่ขาดแน่บอกคุณสุขใจยกดอกจากเป็นเจ้าไปออกงานสู่หัวเออนำกันมาเด้อมาโอ้ หัวเออนำกันมาเด้อมา
จบแล้วเหรอยังไม่จบยังไม่จบ บอกแล้วอย่านั่งนานอย่านั่งนาน แหม สามสาวข้างบนไม่ยอมแพ้เลยเจอสามสาวข้างล่างเข้าไป
ยอม อันนั้นก็คืออนาคตของพวกเรา มองไว้สามคน
อ่ะแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนทีนี้ ไม่มีผัวใหม่ขอเสียงหน่อยเร็ว
น้องเมย์ เบาสิเราอ่ะไม่มีไม่ ดังกว่าเพื่อนเลย ใครมีผัวใหม่ขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกทำเร็วอย่างเร็วแค่เดาหน้า ให้มันสุดใจต้องขออะเด้อ
พอแล้ว
อย่าด่า ลูกให้
เอาแล้ว ของโปรดไอเอ็มก็
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมคนชื่อเอ็มเขาเป็นแบบนี้หมดทุกคนเลยล่ะคะ
จงดูเพอนำกันมาเดินมาโม
เดี๋ยวช่วงนี้ครับสายการเพลงเพื่อชีวิตให้สักนิดหนึ่งกันนะครับทิ้งท้ายกันด้วยกับเพลงนี้กันแล้วกัน
ชีวิตใครอ่ะ
ชีวิตกูนี่แหละ
ไอ้พวกติดแดนเซอร์จะเป็นอย่างนี้แหละ
ทำไมตากล้องเมื่อกี้ไม่รู้ผมควักเลยวะ
นี่เสียงเด็กฟังแข็งแรงเหมือนมือเหล็กนะพูดเบาๆแต่ใจเจ็บมัน
ตั้งใจฟัง
และเปิดฉันนิ่งจะวิ่งมาก่อนเวลาสิ่งจะวิ่งมาก่อนเปิดฉันนิ่งจะวิ่งมาก่อนถ้ายังไม่สิ่งจะวิ่งไปก่อน
และนี่คือชาติชองสาว
ของท่านคุณ
นั่งมองดาว
คุณมีต้อง
เพชรแวววาว
แต่คุณทำไม่
ชาติชองเรา
ไม่มีวันหนึ่งว่ากูมาจากไหนอันแรกคุณต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวก็คงไม่อาจไหวแต่นี่คือ
ชาติชองชีวิต
เพื่อนและกูรักแรงสักไม่สิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ค่ะ เพื่อนสาวคนนี้ก็ปากแดงจัดรู้สึกกันจัดรู้สึกกันจัดแต่สวยจังนะอีสัส
โอ้โห
คนนี้ไม่ใช่ดาวแต่คนนี้กูอยู่บนดาวไม่ใช่ดีนะทุกแผ่นดินไม่เป็นดาวแต่กูไม่มีดาวไปให้มึงได้ยินนะ
นี่คือเสียงเด็กวัดสิ่งที่ผมบอกกูต้องที่เด่นชัดถ้าไม่แต่ธรรมดากูก็ไม่ได้เก่งนะแต่แท้ไอ้สัสกูก็ไม่ได้เก่งนะ
นี่ไปเป็นสอยไอ้กับผู้ไปผู้พาผู้เสือ
นี่ชอบไปเสิร์ชแต่เขียนผู้ไป
สงสัยไม่เวิร์ก
ไอ้แม่แต่มันต้องมีอยากมีสติเปลี่ยนไปเป็นเสิร์ชแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่หัวทุกทีอโศกอโศก อันนี้ท่าเต้นหรือว่าขี้เกียจนะเนี่ยพักเหนื่อย
นี่เสียงเด็กวัดดอกแข็งแรงเหมือนกระบึงเหล็กนั้นพูดเบาๆแต่ใจไปเจ็บวัดมึงตั้งใจฟังนักปล่อยฉันนี่กูต้องวิ่งมาก่อนเวลาสิ่งกูต้องวิ่งมาก่อนปล่อยฉันนี่กูต้องวิ่งมาก่อนถ้าไม่อยากไม่สิ่งกูต้องวิ่งไปก่อน
และนี่คือชาติชองสาว
ของแท้กู
นั่งมองดาว
ต้อง
เพชรแวววาว
แต่กูต้องมีการชอบเราไม่มีวันเลยว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวก็คงไม่อาจไหวแต่นี่คือ
ชาติชองชีวิต
เพื่อนและกูรักแรงสักไม่ใช่กันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ค่ะ เพื่อนสาวคนนี้ก็ปากแดงจัดรู้สึกกันจัดรู้สึกกันจัดแต่สวยจังนะอีซ่า
ว้าวตอนกูนี้ไม่ใช่ดาวตอนนี้กูอยู่บนดาวไม่ใช่ดีนะทุกแผ่นดินไม่เป็นดาวแต่กูไม่มีดาวไปให้มึงได้
และนี่คือเสียงเด็กวัดสิ่งที่ผมบอก ที่ไหนฉันก็จะทำมาแต่พวกกูก็ไม่ได้เก่งนะเจอแพ้ไอ้กับพวกกูก็ไม่ได้เก่งนะกินที่ไป
ไปสกอยไปกับผู้บ่อยผู้เก่าเส
กินที่ชอบไปเซิร์ชแต่ผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้แมนมันต้องมีแต่อยากมีสติเปลี่ยนไปเป็นเกิร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ผัวเธอมี
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
วันนี้ภาพน่าจะกระตุกใช่ไหมคะ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไทรน้อยนะครับท่านนายก
วันนี้ภาพกระตุกไปนะตอนน้องอยู่บนเวทีอะค่ะ
สจ.อุดมนะครับจันแก้วคณะกรรมการวัดนะครับไทรใหญ่แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับผลงานนะครับกับเราสอนสุพรรณโชว์ขอบคุณระบบเสียงดีๆจากท่านผู้ใหญ่บุญโชคนะครับฟรีสไตล์นะครับมิวสิกด้วย
ผู้ใหญ่โชคของเรา
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ sound engineer ด้วยนะครับกับพี่ก๊อฟกำแพงแสนนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วขออนุญาตทิ้งท้ายในการเพลงนี้ส่งทุกท่านกลับบ้านนอนหลับฝันดีจ้า พรุ่งนี้
ไม่มีใคร
นอน
แล้วก็จะมาอีกวัน
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ไกลกัน หลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ขอบคุณ sound monitor ด้วยนะครับกับ พี่แบงค์คนรักครอบครัว
ได้เวลา เข็มนาฬิกากำหนด
ดีมาก
ตอนสุพรรณกำหนด เสียงเพลงและก็เสียงดนตรี ขอบคุณนะครับ ที่ไปหาพวกเรามานี้ ปีหน้าอีกที ไปหาเราสิเราก็มา
ขอรับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณแม่แม่แฟนคลับจากน้องนางอนันต์ไมค์ทองคำด้วย ขอบคุณจริงๆจากใจของเราสอนสวัสดิ์โชว์จากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีจ้า
แล้วเจอกันไม่ได้ไปด้วยเหรอ ไปด้วยกันป่ะ อ๋อคนละทางใช่ไหม คนละทาง
เขาสวนทางเถื่อน
เออ <laughs> โชคดีค่ะแล้วเจอกันค่ะ
สุขภาพนะแม่
จ้าขอบคุณค่ะ หันมาทางนี้ดีฝ่าตรงนี้สว่าง หันมาทางนี้ค่ะ จับลูกอาหันมาทางนี้ทางไฟเนี่ยค่ะ ทางโน้นมันมืดเห็นไหมแม่เขาไม่รู้ไง ต้องหันมาทางนี้นะแม่
หันทางนี้นะ
หันทางนี้ทั้งคู่อ่ะตรงสว่างลูกตรงนี้สว่างแล้วหน้านวลด้วยสวย หันมาทางนี้หน่อยแม่จ๋า
หน้ารอใช่ไหมหน้ารอ
ใช่หน้าตรงนี้จะหน้านวลค่ะ ค่ะ เอาวางไว้นู่นก่อนพี่มันหนักค่ะไม่ต้องเอามาพี่รัชนีคุณยายนั่งอยู่ค่ะอ้าวคุณยายอยู่นี่ไม่หายมั้ง มันหนักค่ะ มันหนักนะ ค่ะ วันนี้กระตุกไหม ของพี่ไม่กระตุกเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว
ของดากระตุกนะ
เนาะ
กระตุกเรื่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้มีนะ
มันค้างอ่ะของดากระตุกกระตุก
ผมมีนิดหน่อยนิดหน่อย
ของพี่เป็นนิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
คือว่าถ้ามันทำแล้วมันจะได้เราต้องไลฟ์ทำเพจเลย ต้องทำเพจ
มันสัญญาณมันไม่ค่อยดีค่ะ วันนี้กระตุกบ่อย ตอนนี้ไม่กระตุก
มันไม่เคยใช้ไงไม่เคยใช้ไง
ฮะ
ไม่เคยใช้
อันไหนไม่เคยใช้
ถ้าเขาไม่ได้ใช้กันก็เลยน้อยถ้าใช้ได้ไงถ้ามันมาใช้กันเยอะมันก็นะ
อ๋อใช่ใช่
แย่งกัน
หันมาทางนี้นะ อ๋อแม่แก้วให้แล้วนะคะแม่แก้ว ให้ลูกไปแล้วนะคะ นี่ไง ให้ไปแล้วนะคะ5 ถุงนะคะ ใช่ อย่าลืมนะหันมาทางนี้นะนุช น่าจะได้นวล นะถ่ายยังแล้วหันมาทางไหน เออดีแล้ว กลัวเธอไม่สวยเอออย่างเงี้ยมันขาวเห็นไหม
กล้องเขาสวย
เอ้ยพี่หีแสงด้วยแหละแสง
เขาสวย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหนึ่งต้องหันมาเลย
ต้องกดกระดิ่งด้วย
อ่ะ
ต้องกดกระดิ่งด้วยถึงจะรู้
ใช่มาเตือน
อันนี้ผมไม่ได้กดให้เมื่อกี้นะ
อ๋อไม่ได้กดใช่ไหม
จะรู้ว่าผมไปถ่ายอะไรอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวดาไปกดให้
ไม่พอเวลาคุณดาไม่อยู่ผมไปถ่ายคุณว่าจะเห็นว่าผมถ่ายอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ Happiness ใช่ไหมของพี่อะ Happiness อ่ะโชคดีไปเหรอ จ้าแล้วเจอกันนะ จ้ะ เดี๋ยววันที่13ขอสีแดงอีกนะคะแม่ โอเคค่ะ ถ้าผิดพลาดอ๋อจ้าแม่แก้ว ถ้าผิดพลาดขออภัยนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันวันที่13นะคะที่ปทุมธานี ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ